สวัสดีและยินดีต้อนรับจ้าเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกๆท่าน FC พอต่อ FC ช่องยายอ้อยมาแล้วชาแนล หลังจากไม่ได้ทำคลิปแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดมาหลายวันเนาะเพื่อนๆ พอดียายอ้อยรู้สึกร่างกายอ่อนแอมากๆ รู้สึกจะอ้วนเกินไปหรือเปล่า ถ้าเราอ้วนเกินไปเนาะ ไปยืนนานๆทำอะไรนานๆรู้สึกจะปวดเมื่อยไปหมดเลย แต่วันนี้ก็ไม่ไหวก็ต้องไหวจ้ะเพื่อนๆ ยายมาทำสำรวจจปฐให้กับหมู่บ้านเนาะ สำรวจครัวเรือนเป้าหมาย สำรวจทุกปีเพื่อนๆ พอดีหัวหน้าพัฒนาชุมชนหรือหัวหน้าพชเนาะ ต้องการเอารูปเข้าไปใส่ในแพลตฟอร์มแต่ละหลังคาเรือน และจับพิกัด เมื่อก่อนจะเขียนเป็นเอกสาร แต่ตอนนี้ต้องส่งงานทางไลน์เท่านั้น ส่งงานทางข้อมูลมือถือเท่านั้น ไม่ให้เขียน เมื่อก่อนเขียน พอเขียนไปบางคนก็เขียนถูกบ้างผิดบ้างนะ ทีนี้ก็เลยแต่งตั้งคนทำงานในหมู่บ้านประมาณ 3 ถึง 4 คนที่รับมอบหมาย แต่ทีนี้เราก็ขันอาสาทำคนเดียวเพื่อนๆ แค่ถ่ายรูปจับพิกัดก็วันเดียวก็เสร็จเนาะ วันเดียวก็เสร็จถ้าเราจะทำให้เสร็จ <laughs> มันขึ้นอยู่ที่เราจะทำให้เสร็จ เสร็จแล้วก็ส่งผลงาน <coughs> ยายต้องหัน เพราะว่าทำไมยายรู้สึกปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวตามข้อแล้วก็รู้สึกบวม เพราะว่ายายอย่างว่าล่ะ อย่างที่หมอบอกยายเป็นโรคไตระยะที่2แล้วก็เป็นโรคกระดูก แล้วอย่างมีน้ำหนักเยอะๆ พอเราไปยืนนานๆ แต่น้ำหนักเยอะมาลักษณะนี้เราก็น้ำหนักเยอะมานานแล้วเนาะเพื่อนๆ แต่ทำไม หรือเราแก่ตัวไปด้วยเนาะ มันก็ไม่เหมือนตอนที่เราสรุ่นสรุ่นวัยสรุ่น ยายก็เลยมาตั้งมั่นว่าเราจะลดน้ำหนักให้ได้ แล้วก็มาควบคุมอาหารการกิน อย่าตามใจปากพี่น้อง ถ้าเราไม่ตามใจปากอะไรก็ไปรอดเพื่อนๆ เนาะก็เลยอยากจะ มาพูดให้ฟังว่าทำไมยายหายไปอย่างงู้นอย่างนี้เผื่อมีใครคิดถึงยายบ้าง <laughs> ถ้าไม่คิดถึงก็แล้วไปแต่ยายคิดถึง FC ทุกท่านนะยายไม่ได้ไลฟ์สดและยายไม่ได้ขึ้น บางคนก็จะถามว่ายายไปไหนมายายเป็นอะไร แต่ <coughs> บางสิ่งบางอย่าง ถ่ายทอดชีวิตไปก็บางคนก็ มีทั้งอยากรู้และไม่อยากรู้ แต่ถ้าใครเคยแบบเหมือนใครเป็นเหมือนยายอ้อยไหมที่ไปติดตามช่องนี้โอ้ยวันนี้ทำไมเราไปไลฟ์ดูไม่เห็นเขาขึ้นวะ ก็ไปไหนวะเหมือน โหยหาอยากเห็นว่าเขาทำอะไรอยู่นะตอนนี้ บางทีบางสิ่งบางอย่างเนาะทุกคนก็ไม่อยากจะถ่ายทอดให้เห็นทุกอิริยาบถ เพราะเมื่อวานรู้สึกว่ายายจะนอนเพเลย เพราะวันก่อนเนี่ยยายตื่นตี 4ไปซื้อกับข้าวทำกับข้าวเพื่อเอาไว้เลี้ยงชาวบ้าน ที่มา พัฒนาหมู่บ้านพัฒนาอาคารอเนกประสงค์ แล้วทำงาน ทำกับข้าวด้วยแล้วก็ ทำความสะอาดไปด้วยมันก็ไม่ใช่งานหนักนะแต่ทำไม พอยายทำแล้วรู้สึกว่าวันหลังมายายรู้สึกว่ามันแย่ร่างกายมันแย่มันยืนไม่อยู่มันปวดเมื่อย พี่น้องเคยเป็นอารมณ์ที่แบบยังไงอะ มันไม่ชุ่มชื่นมันไม่ อะไรมันไม่กระดีกระดาแบบ มันเมื่อยอะ เหมือนเราทำงานหนักๆแล้วเมื่อยอะ ยายจะเป็นเช่นนั้น ยายก็เลย มาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง ก็ทนๆฟังหน่อยเนาะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ ยายออกมาพื้นที่ ที่ห่างหมู่บ้านอยู่ประมาณสักโล2 โล 3 โลนี่แหละ ที่เขาแยกไปอยู่ไปทำบ้านอยู่หัวไร่ปลายนาเนาะ แล้วก็ไปจับพิกัดถ่ายรูปบ้านเขา วันนี้เราต้องเสร็จ แล้วเราก็ต้องมานอนพักผ่อน วันนี้ขนาดมีงานกีฬาที่ตำบลเนาะ เดี๋ยวถ้าไม่หวัดถ้าไม่แย่ก็จะไปเชเบ หาน้องๆ <coughs> อยู่เหมือนกันเนาะ ไปให้เขาเห็นหน้าสักหน่อย ผู้ใหญ่หมอก็น่าจะคิดถึง <laughs> ไม่เห็นออกมาแล้วบอกโอ้โหออกไปไงล่ะคนที่บ้านไปหมดแล้วไม่มีใครเฝ้าบ้านเนาะ เราก็เป็นอีแจ๋วเฝ้าบ้านสิคะ เราจะไปไหนได้ล่ะจ้า ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะไป
สวัสดีค่ะแอด แม่ไปไม่ถึงไหนเด้อแม่เอ้ยขอให้
แม่ดุษณีกู
สวัสดีค่ะแอดอสูรฟ้าจากพี่วนิดา ได้เวลาไปเถอะน้องๆไปเถอะได้เวลาของใคร
มันเกิด
ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองไป
มันเกิดของใจดี
ไม่เป็นไร อสูรฟ้าแม่ก็หัดขึ้นเรื่อยๆระวังนะอสูรฟ้า ถ้าแม่คล่องแล้วอย่าหาว่าแม่แซงนะ นั่นเนี่ย
Phone disconnected.
คุยคุย คุยคุย ขอบคุณมากมายนะลูกชาย ผ่านไปหลายคน เหลืออีกคนรุ่นน้อง เขาก็จะผ่านไปก็ไม่เป็นไรขอให้ผ่าน ลูกพี่แอบมองรู้อยู่ไม่ต้องออกมานะ พี่เจ๊นะไม่ต้องออกมานะ <laughs> แอดติรู้ไหมว่าพี่ดุษณีหมายถึงใคร
โอเค พี่น้อง คลิปนี้ลงก่อนนะคะ เดี๋ยวขึ้นคลิปใหม่จ้า สวัสดีนะคะทุกคน